ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่สิบห้าเมษายน โดยเฉพาะทางภาคเหนือ เขาก็จะมีศาสตร์เรียกเลย เรียกวันที่สิบห้าเมื่อวานนี้ก็คือว่าวันเนา วันเนาคืออะไร วันเนาก็คือ ตามตามตาม
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
มาดูมึงอะ
ยะลาปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีวัดโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ